สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มารีวิวอะโวคาโดจากเวียดนามนะคะ มี 3 สายพันธุ์ค่ะวันนี้ 034 ก็เริ่มแก่แล้วนะคะ จากเวียดนาม ไปหาซื้อมาทานกันได้นะคะ นี่ค่ะ 034 นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์คงเต็นนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์คงโคยค่ะ คงโคย คงโคยค่ะ มี 3 สายพันธุ์นะคะวันนี้ค่ะ เรามาผ่าพันธุ์คงโคยดูก่อนนะคะ ว่าเนื้อจะเป็นอย่างไรนะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ คงโคยค่ะ คงโคย คงเต็นเนี่ยนะคะ สุกสีเขียวค่ะ คงเต็น อันนี้ยังดิบอยู่ อันนี้ดีกว่า นิ่มละโอเคค่ะ คงเต็นนะคะ คงเต็น อันนี้ 034 นะคะ 034 ดูเนื้อกันนะคะ คงควยนะคะ คงโคย คงโคย อันนี้คงเต็นนะคะ คงเต็นค่ะ อันนี้ A034 ดูกันใกล้ๆนะคะ ค่ะ ผ่าออกแล้ว แต่เนื้อก็จะสีเหลืองนะคะ อันนี้เนื้อสีเหลือง อันนี้ก็สีเหลืองค่ะ เดี๋ยวนะ คงโคยนี่ ลักษณะนะคะ จะเป็นสีเหลืองเรียบ แต่คงเต็นนะคะ คงเต็นถ้าสุกก็ยังเขียวอยู่เหมือนเดิมค่ะ 034 นะคะ สุกก็เขียว เขียวเหมือนเดิมนะคะ เราแค่จะกดลงให้รู้จักคำว่าให้นิ่ม นิ่มนะคะ แล้วก็จะสุกค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมเนื้อกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ มาเปรียบเทียบกัน 3 สายพันธุ์นี้นะคะ จากเวียดนาม เรามาชิม โคงโขยนะคะโคงโขย โคงโขยก่อนนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเยอะมากเลยนะคะเนื้อเยอะค่ะ มีหนึบอยู่นิดนึงนะคะหนึบมันค่ะ แต่ไม่หนึบมาก อันนี้โคงเต็นนะคะโคงเต็น เนื้อนะคะ โคงเต็นออกหวานค่ะ ออกหวาน เป็นน้ำน้ำนะคะโคงเต็นค่ะ ชอบโคงโคยค่ะชอบโคงโคยมากกว่านะคะ โคงโคยยังมีหนึบยังมีมันติดมาอยู่นะคะแต่โคงเต็นนี่เป็นน้ำแล้วก็หวานค่ะ นะคะ ทีนี้มา034พระเอกของเรานะคะ อันนี้หนึบค่ะหนึบมัน อร่อยมากค่ะ เป็นแม่ค้านะคะ ลูกค้าก็จะนิยม034ค่ะ คงโคยคงเต็น คนนิยมแค่ 20% หรือ 30% ค่ะถ้าเอาไปพร้อมกันเขาก็จะเอา034ค่ะ แต่ว่าคงเต็นสุกเร็วนะคะ สุกเร็วค่ะ 1-2 วันก็สุก สุกแล้วต้องรีบกินถ้าไม่กินเป็นน้ำค่ะ คงโคยดีค่ะคงโคย คงโคยดีค่ะ เนื้อเหลืองนะคะ เนื้อเหลือง สามสายพันธุ์ เรามาเปรียบเทียบกันนะคะ แต่034ก็มาอันดับหนึ่งเนาะ ค่ะ สามสายพันธุ์นี้เราก็เลือกกินแบบ จุใจมากเลยนะคะช่วงนี้อะโวคาโดเวียดนามกำลังออกกำลังจะแก่จัดนะคะ มีหลายสายพันธุ์เนาะของเวียดนาม ค่ะ ก็ไปหาซื้อมาทานกันได้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเอาไปปั่นนะคะปอกแล้วก็หั่นใส่กล่อง หรือไม่ก็หั่นใส่ถุงแล้วก็ใส่ช่องฟิตเวลานั้นก็เอามาปั่น ค่ะนั่นก็หั่นใส่สลัดทำสลัดทานได้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามรับชมค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย